ไอ้หน่อกล้วยนะครับที่เพิ่งออกหน่อมาเนี่ย ได้ไม่นานนะครับและอีกอย่างคือยังไม่โต จู่ๆแล้วเขาก็ออกปลีมาแบบนี้เลย ครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับวันนี้จะพามาดูกล้วยแปลก ที่หายากจริงๆนะครับตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ปลูกกล้วยมาหลายปีผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าไอ้หน่อกล้วยนะครับที่เพิ่งออก หน่อมาเนี่ย ได้ไม่นานนะครับและอีกอย่างคือยังไม่โต จู่ๆแล้วเขาก็ออกปลีมาแบบนี้เลย นี่ครับเนี่ย อันนี้จับลูกแล้วนะ นี่ครับปลีของเขาได้ประมาณสามหวีนะทุกคน นี่ครับก็ลูกไม่ใหญ่มาก หน่อกล้วยนะครับไม่ใช่ต้นนะนี่คือหน่อของเขา ยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ มีสองหน่อนะครับนี่ นี่อีกหน่อหนึ่ง ออกเหมือนกันเลย นี่ครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ เป็นหน่อกล้วยนะถ้าเป็นต้นแม่จะเป็นต้นนี้นี่คือต้นแม่ของเขา มาดูต้นแม่ของเขานี่ครับ นี่ อันนี้คือต้นแม่ลูกเขาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ลูกโตเต็มที่แล้ว นี่ครับนี่คือต้นแม่ ที่เป็นต้นแม่แท้ๆนะครับ อันนี้เป็นต้นหน่อ ออกหน่อมา โตไม่ ต้นยังไม่โตเลยนะครับเนี่ยขนาดประมาณนี้ กำยังจับได้นะครับเนี่ย เนี่ย แปลกมากนะครับผมก็ไม่เคยเห็นมีใครเคยเห็นไหมครับว่ามัน เกิดจากอะไรนะครับเนี่ยสองต้นเลยนะไม่ใช่ต้นเดียวนี่คือต้นแม่นะครับ แม่จะใหญ่จับมันคือแบบ ไม่เต็มมือเลยนะครับนี่ สองต้นสองหน่อนะครับออกเครือเหมือนกันเลย นี่ครับต้นหนึ่งแล้วก็อีกต้นหนึ่ง แปลกมาก ผมก็ปลูกกล้วยมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไม่เคยเห็นเลย นะ แปลกมากนะครับ ก็ถือว่าแปลกจริงๆนะ ปกติแล้วกล้วยมันจะต้องต้นใหญ่ประมาณนี้นะครับเขาถึงจะออกเครือได้แต่ว่าไอ้ ตัวนี้นะครับเพิ่งออกหน่อมาไม่นาน แต่ว่าตกเครือแล้วแปลกจริงๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็พามาดูของแปลกๆหรือว่ากล้วยแปลก สำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็รวมถึงผมด้วยก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ เป็นของแปลกประจำสวนเลยนะ จริงๆครับเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ